จริงๆเรามีหลายโซนที่ต้องพูดถึงนะคะจริงๆแล้วถ้าจะลงลึกกว่านี้ก็โหพูดได้นานแต่ว่าอาจจะรบกวนท่านไหนสนใจมาให้คุณประกรณ์นำชมกันวันหลังนะคะอันนี้เป็นอีกชิ้นหนึ่งซึ่งซึ่งก็เรียกว่าเป็นเป็นชิ้นที่ ทำให้ลักษณะของงานศิลปะไทยประเพณีเนี่ยเป็นที่ได้รับความสนใจแล้วก็ส่งอิทธิพลให้กับเด็กรุ่นหลังเนี่ยหันมาทำงานในแนวนี้กันอีกมากนะคะก็คืองานของอาจารย์ปัญญาวิจินทนสารนะคะชื่อ วิกฤตการณ์ปัจจุบันนะคะซึ่งเป็นงานที่ได้รับรางวัลเหรียญทองเมื่อปี สองห้าสองสองนะคะจิตรกรรมบัวหลวง นะคะก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางคนดูแล้วก็จะโอ๊ยได้อิทธิพลจากพวก เซเลลิสนะคะดาลี หรือว่าจากทางทางฝั่งโน้นมากหรือเปล่าแต่ว่าถ้าหลายๆคนที่ศึกษาจิตรกรรมไทยเนี่ยก็จะเคยเห็นอย่างเช่นพวกหนุมานที่แบบว่าอมเมืองนะคะมันมันมีรากมาจากทั้งสองส่วนมาผสมผสานกันทั้งรากจากจิตรกรรมไทยประเพณีของไทยเราเองเนี่ยที่ว่าด้วยเรื่องของ รามเกียรติ์นะคะ ต่างๆแล้วก็วิธีการที่ได้มาจากทางตะวันตกอะไรที่มันเป็นเรื่องของดินแดน ที่มันมันเป็นที่ลึกลับที่มันไม่ใช่ดินแดนที่เราเคยรู้จักหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะแล้วก็มีสัตว์ต่างๆที่ได้มาจากทางในจิตรกรรมไทยเนี่ยนะเข้ามา สีแบนๆแต่ก็มีมิติอยู่อยู่บ้างในบางส่วนการผสมผสานตรงนี้ก็ก็เป็นการเปิดโลกของศิลปะไทยประเพณีให้เป็นที่ที่นิยมแล้วก็หลังจากงานชิ้นนี้อาจารย์ก็เดินทางไปเขียนภาพที่วัดพุทธประทีปที่ลอนดอนนะคะก็ได้สร้างชื่อเสียงจากตรงนี้นะคะแล้วก็ จะเรียกว่าตอนนี้ก็มีออกดอกออกผลออกมามากมายนะคะในกลุ่มของศิลปินที่ทำงานไทยประเพณี ค่ะต่อค่ะ อันนี้เป็นผลงานของท่านหญิงมารสีนะคะบริพัตรซึ่งก็ เรียกว่าน้อยมากที่เราจะมีโอกาสได้ดูงานของท่านหญิง ในเมืองไทยซึ่งจริงๆแล้วท่านใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะแล้วก็ หลายๆคนก็ ถ้าถ้าพูดถึงงาน surreal ในเมืองไทยนี่ก็ต้องบอกว่าคนนี้เป็นตัวแม่ ตัวแม่นะคะแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยมีโอกาสได้นำมาให้ คนไทยได้ชมกันสักเท่าไหร่อาจารย์มีอะไรเติมงานชิ้นนี้ไหมคะอาจารย์อาจจะมีเกร็ดเล่าให้ฟังนิดนึง
ขอบคุณครับ ก็อย่างที่ คุณลักขณาบอกนะครับ คือ ท่านหญิงมารศรีเนี่ย ผลงานของท่าน เยอะมากนะครับ แล้วก็ปีที่แล้วบางท่านอาจจะได้เคย เห็นการรวบรวมผลงานแสดงที่ที่พารากอนนะครับ ก็เป็นตัวอย่างที่บ่งบอกให้เห็นถึงว่า อะไรคือเรื่องของ จินตนาการอะไรเรื่องของ อิทธิพลของคำว่าลัทธิเหนือจริง ซึ่งเราอาจจะรู้จักกันคำเป็นเป็นประโยคที่ว่า surrealism คืออะไรนะ แต่ใน section นี้เรากำลังตั้งคำถามว่ามันคืออะไรในบริบทของศิลปินไทย ถ้าเกิดเรามองแบบเหมารวมว่าการศึกษาศิลปะตะวันตกเนี่ยศิลปินไทยต้องได้รับอิทธิพลจากศิลปินอย่างเช่นแม็กซ์เอิร์นส์ดาลีมากริตต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันใช่หรือไม่ เมื่อกี้ก็เป็นการยกตัวอย่างให้เห็นแล้วว่าในเรื่องวรรณกรรมจิตรกรรมฝาผนังของไทยนั้นเนี่ยเรื่องของจินตนาการอภินิหารความเหนือจริงเนี่ยจริงๆจริงๆมาก่อน มาก่อนอันเดรเบรตองมาก่อนซิกมันด์ฟรอยด์มาก่อนมากมาย และในลัทธิเซอร์เรลิสนั้นเนี่ยงานจินตนาการสร้างสรรค์ในยุโรปไม่ว่าจะเป็นของฮิโรนิมัสบอชหรือไม่ก็อาชิมโบโดนะครับศิลปินเหล่านี้เนี่ยก็อยู่ในยุคสมัยของ สองร้อยถึงสามร้อย ปีก่อน การนำมาของคำว่า Surrealism นะฮะซึ่งอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวคงมีการพูดต่อนะครับแต่งานของท่านหญิงมารศรีเนี่ยผมคิดว่าท่านสามารถจะผสมผสานนะครับท่านเป็นอาจารย์ด้วยนะครับเป็นนักวรรณคดีนักปราชญ์นะครับเพราะฉะนั้นท่านจะศึกษาความความหลากหลายของลัทธิต่างๆประวัติศาสตร์ศิลปะตะวันออกและตะวันตกนะครับก็มาผสมผสานแต่ที่สิ่งที่น่าสนใจคือว่าท่านกำลังพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะอันนี้ก็คือเรื่องของผู้หญิงกับผู้ชายนะครับเรื่องของ Beauty and the Beast นะฮะ La Botte and La La Bête นะฮะอยู่ในอยู่ในเหมือนกับพิธีในราชวังนะครับแล้วก็มีเรื่องของสัญลักษณ์นะครับว่าพระราชาหรือว่าผู้ผู้ครองเมืองเนี่ยดูแล้วเป็นกึ่งคนกึ่งสัตว์แล้วก็ตัวเอกในเรื่องคือนางเอกเนี่ยก็มาเหมือนกับมาเข้าเฝ้านะครับอันนี้เราคงจะไม่ได้บอกว่าอันนี้คืออิทธิพลของเซเรลิสอาจจะเป็นลูคัสครานักศิลปินเยอรมันซึ่งอยู่ในสมัยเรเนซองส์ก็อาจจะมีบทบาทต่อท่านหญิงมารศรีนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะให้เราได้ขึ้นไปดูเนี่ยนะครับหลังจากการสนทนาตรงนี้เนี่ยว่าเราได้จัดงานของท่านหญิงมารศรีเนี่ยคู่กับงานของอาจารย์ปัญญาแล้วก็ข้างนั้นเนี่ยเป็นงานของเหมเวชกรซึ่งพูดถึงเรื่องผีกับกากีนะครับเหล่านั้นเนี่ยอยู่ในกำแพงที่หันหน้าเข้ามาหางานประติมากรรมที่ผมให้ดูเมื่อกี้เนี่ยของชาติชายปุยเปียซึ่งประติมากรรมของชาติชายปุยเปียก็เป็นการพูดถึงประวัติศาสตร์ตัวชาติชายนั่นก็เป็นตัวเขาเองนะครับซึ่งผมคาดว่านางเอกในเรื่องในภาพชิ้นนี้เนี่ยก็เป็น self-portrait ของท่านหญิงมารศรี นะครับแต่กรณีนั้นน่ะอย่างที่ผมบอกการสนทนาระหว่างงาน สามสี่ ชิ้นนั้นในมุมนั้นเนี่ย มันจะเกิดปฏิสัมพันธ์ยังไงซึ่งเหล่านี้เนี่ย มันเป็นการ ดีไซน์ ออกแบบของงานให้เกิดการสนทนาซึ่งกันและกัน ตัวชาติชายเองก็ หลงไหลสนใจ งานของศิลปินไทยอย่างที่รูปเห็นเมื่อกี้นี้รวมไปถึงงานประวัติศาสตร์ ของโพโกแกงก็ดีหรือเวลาสเกสก็ดี นะครับรูปเหล่านั้นเนี่ยตัวศิลปินนั่งอยู่บนบัลลังก์นะครับแล้วก็ดูเหมือนกับหัวใหญ่ผิดปกติเป็นลักษณะที่เหนือจริงแต่ก็ไม่ได้หมายความว่า ชาติชายปุยเปียนได้รับอิทธิพลโดยตรงจาก surrealism คือคือการหล่อหลอมนะครับแล้วการใช้เรื่อง พหุสาขา interdisciplinary เหล่านี้เนี่ยมันเป็นเสน่ห์อันหนึ่งซึ่งผมคิดว่าการศึกษาในเชิงประวัติศาสตร์ก็ดีในเชิงภัณฑารักษ์ก็ดีเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่ ควรจะคุยกันแล้วก็แลกเปลี่ยนแล้วก็เขียนถึง นะครับ ซึ่งเดี๋ยวงานจบเดือนพฤศจิกายนงานจบเราไม่เห็นสิ่งเหล่านี้แล้ว นะครับอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่เราควรจะบันทึกไว้นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ก็เราจะปรับให้เป็นการสนทนากันไปนิดนึงเผื่อว่าท่านใดๆมีสิ่งที่จะเติมอันนี้ก็อย่างที่เมื่อกี้พูดถึงนะคะอยู่ข้างๆงานของท่านหญิงมารสีก็คืองานของ ครูเหมเวชกรนะคะซึ่งก็ได้มาจาก จุฬาคอลเลกชันของมหาของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะซึ่งตอนนั้นก็คุยกันจริงๆงานครูเหมมีเป็นเป็นพันชิ้นใช่ไหมคะแล้วก็อยู่ที่จุฬาก็ค่อนข้างมากเป็นที่จุฬาลงกรณ์เป็นที่ที่เก็บงานอาจารย์ครูเหมมากที่สุดแล้วนะคะแต่ว่าก็เจาะจงว่าก็เลือกชุดนี้นะคะชุดชุดผี <laughs> เราจ่ายค่าประกันอาจจะไม่ไหวนะคะ แต่ก็เป็นชุดที่น่าสนใจมากแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันมีบทสนทนาร่วมกับงานที่อยู่ข้างเคียงหรืองานที่เราเลือกมาทั้งหมดตรงนี้ก็ ก็ได้เห็นด้วยนะคะว่าจริงๆแล้วสมัยก่อนเวลาที่ มันงานของครูเหมเนี่ยมีการคุยกันมากในในในมุมของว่าเอ๊ะตกลงมันเป็น fine art หรือเปล่านะคะเพราะว่างานที่ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยสมัยนั้นก็คือสร้างเพื่อเป็นภาพประกอบของหนังสือนวนิยายอะไรต่างๆหรือแม้แต่พวกบทเรียนของกระทรวงศึกษาเนี่ยครูเหมก็เขียนไว้เยอะจริงๆแล้ว ถือว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพล ที่ชัดเจนที่สุดจะว่าไปด้วยซ้ำเพราะว่าบทเรียนพวกนี้ คนทุกรุ่นเนี่ยต้องเรียน นะคะมีมากอาจจะมีน่าจะมีมากกว่าศิลปินที่อยู่ตามรั้วมหาลัยที่จัดนิทรรศการกันด้วยซ้ำเพราะว่าแบบเรียนทั้งหมดเนี่ยไปถึงที่บ้านไปถึงกระเป๋านักเรียนของทุกคนแล้วก็ต้อง คนรุ่นนั้นเนี่ยต้องได้ผ่านตาภาพเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นภาพที่เขียนเกี่ยวกับเรื่องการศึกต่างๆนะคะประวัติศาสตร์อยุธยาไทยรบพม่าอะไรต่างๆเนี่ยนะคะหรือว่าขุนช้างขุนแผนนะวรรณคดีไทยเนี่ยครูเหมเขียนเป็นภาพประกอบเนี่ยเยอะมากเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว จะเรียกท่านว่าเป็น illustrator หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่าทรงอิทธิพลจริงๆนะคะซึ่งซึ่งจริงๆเคยมีการจัดนิทรรศการครูเหมไปเมื่อหลายปีมาก่อนที่ ขอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้านะคะก็แต่คิดว่าคงจะได้มีโอกาสมีใครหยิบขึ้นมาทำอีกนะคะเพราะว่าเป็นเป็นบุคคลที่สำคัญจริงๆนะคะงานชุดนี้ก็อยากให้ขึ้นไปดูเพราะว่ายังเก็บไว้ในสภาพที่ดีมากแล้วก็เห็นรายละเอียดของงานเขียนลายเส้นอะไรของท่านต่างๆแล้วเป็นคนที่ทำงานเร็วด้วยเขียนเยอะนะคะเพราะว่าสมัยก่อนคนที่ทำงานด้านนี้เนี่ย ก็คือ จะเรียกว่าหาเช้ากินค่ำนะคะต้องต้องผลิตเร็วส่งท่านท่านก็เขียนทีเดียวพร้อมกันหลายๆเล่มด้วยแต่ก็เป็นคนที่มีทักษะในเชิง academic สูงนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เรียนจากสถาบันแต่เข้าใจว่าจะเรียนกับครูอิตาเลียนใช่ไหมคะลิโกลีนะคะทั้งทั้งเรื่องอ่า ไอการเขียนในเชิง anatomy แล้วก็การลงสีนะคะก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีฝีมือมากค่ะ ต่อค่ะ ค่ะอันนี้ข้ามมาตรงโซนนามธรรมนะก็ลองเลือกอมาให้ดูบางส่วนนะคะอย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์ของหรือว่าการเกิดการทำงานในเชิงของกระแส งานศิลปะนามธรรมเนี่ยก็ เฟื่องฟูมากๆในช่วงยุค หนึ่งเก้าหกศูนย์ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะคะโดยที่เรียกว่าเกิดขึ้นหลักๆในรั้วของสถาบันไม่ว่าจะเป็นที่ศิลปากรนะคะหรือว่าที่ทางมสวประสานมิตรนะคะซึ่งก็ จะเห็นลักษณะที่มีมีอาจจะมาจากอิทธิพลที่ต่างต่างกันออกไปนะคะ อันนี้เป็นผลงานของศิลปินรุ่นใหญ่ท่านหนึ่งนะคะอาจารย์ปรีชาอรชุนกะซึ่งก็ เป็นเป็นจะเรียกว่าเป็นศิลปินที่ทำงานนามธรรมมาตลอดชีวิตนะคะอันนี้ก็เป็นยุคแรกๆของท่านซึ่งก็จะเห็นว่าเน้นในเรื่องของสีนะคะความงามของของสีการลื่นไหลขององค์ประกอบต่างๆซึ่งไม่ได้เป็นตัวแทนของสิ่งใดเลยซึ่งจะเรียกจะเรียกว่าในช่วงนั้นก็อย่างที่บอกว่าอาจจะแปลกแยกจากสังคมไปโดยเฉพาะ ทำในช่วงที่มันมีเหตุการณ์ทางสังคมการเมืองที่วุ่นวายพอสมควรเนี่ยก็ก็เลยมีประเด็นที่บอกว่าศิลปินก็ปลีกวิเวกนะคะศิลปินกลุ่มหนึ่งที่ทำงานในลักษณะนี้ก็เหมือนจะปลีกวิเวกออกเอาตัวออกห่างไปจากสังคมแต่ในมุมของคนทำงานตรงนั้นก็มองว่าตัวเองเนี่ยกำลังทำงานที่เทียบเคียงไปกับกระแส สากลก็คือในโลกของตะวันตกเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยก็จริงๆแล้วจะว่าไปของเรามัน delay นิดนึงเหมือนกันนะคะหกสิบตอนนั้นก็เป็นเริ่มจะมีพวก pop art เพราะอะไรแล้วนะคะแต่ abstract ก็มาเมืองไทยก็ข้ามน้ำข้ามทะเลมาก็ใช้เวลาช้าไปนิดหนึ่งแต่ว่าก็ก็ถือว่าก็เป็นกระแสที่เขาคิดว่าอันนี้คือมีความเป็นสากลมากแล้วในยุคนั้นนะคะศิลปินเขาก็มองว่าความเป็นหัวก้าวหน้านี่ก็คือไปต้องไปในแนวทางเดียวกับทางสากลนะคะนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้น นะคะ ต่อค่ะ อันนี้ก็เป็นนามธรรมอีกรูปแบบหนึ่งซึ่ง ก็จริงๆแล้วก็ได้อิทธิพลมาจากลักษณะที่เรียกว่าเป็นแบบเหมือนพวก hard edge พวกขอบคมนะก็จะเห็นว่าเป็นเรื่องของรูปทรงเพียวๆเลยนะคะไม่ไม่ไม่แสดงอารมณ์ความรู้สึกไม่ได้เป็นตัวแทนของสิ่งที่มีอยู่เลยในในโลกใบนี้ที่จะเป็น ไม่ไม่ปฏิเสธที่จะเป็น realistic หรือเป็นตัวแทนของอะไรสักอย่างหนึ่งก็จะเป็นลักษณะที่ ทำกันมากในช่วงนั้น อาจารย์วิโรจน์เจียมจีราวัฒน์นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นหัวหอกทางด้านทำงานในลักษณะ นามธรรมแบบ hard edge แบบขอบคมเนี่ยค่ะ อันนี้ก็อยู่ที่ชั้นชั้นแปดนะคะ ค่ะ ข้ามมาถึงรุ่นใหม่นิดนึงนะคะก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่สงสัยจะพูดไม่ไม่กล่าวถึงไม่ได้นะคะศิลปินจะเรียกว่าเป็นกึ่งกึ่ง บางคนก็เรียกว่าเป็น pop artist ไปแล้วนะคะแต่ว่าจริงๆทำงานในเชิงนามธรรมเป็นหลักนะคะช่วงแรกๆเนี่ยเมื่อเมื่อในช่วงสักปีปี แปดสิบ ปีเก้าสิบ มาเนี่ยก็ทำ painting นะคะก็จะเห็นว่าเป็นอีกหนึ่งในคนที่ทำงาน นามธรรมที่มีสีสัน สดใสมากนะคะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทำงาน Jazz Up อันนั้นก็โอ้โหเป็นที่รู้จักมาก นักสะสมซื้องานของคุณไทยวิจิตรเนี่ยกันมากนะคะเป็นหนึ่งในศิลปินไม่กี่คนที่สามารถอยู่ได้โดยการไม่ต้องเป็นอาจารย์สอนในมหาวิทยาลัย คือทำงานศิลปะ full time เป็นอาชีพนะคะแล้วก็หาเลี้ยงตัว หรือว่าดำรงชีวิตได้ด้วยกันเป็นศิลปินเต็มตัวนะคะปัจจุบันก็อยู่ที่เชียงใหม่ แต่ว่างานชุดหลังๆเนี่ยคืออาจารย์ไทยวิจิตรเนี่ยก็สนใจนะคะในเรื่องของการหยิบจับสิ่งที่มีอยู่ นะคะจริงๆแล้วเป็น เป็นคนที่ทำมาก่อน เอส ซี จี หรือใครก็แล้วแต่ที่มาฮิตกันเรื่องรีไซเคิลเนี่ย อาจารย์ไทยวิจิตรเนี่ยทำมาแล้วนะคะก็หยิบต่างๆมาทำแล้วทำสวยหมดเลย หยิบอะไรมาก็ก็ดูดีไปหมดทั้งๆที่จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นแค่ไอ้จุกปิดฝาชักโครกอะไรอย่างเงี้ยนะคะสิ่งที่ไม่น่าจะหยิบมาทำได้เนี่ยหรือแม้แต่ไอ้ตัวโคมไฟที่อยู่ข้างๆนั่นก็เป็นเหมือนกับแกลลอน น้ำซึ่ง เชื่อว่าถ้าเราวางอยู่ที่บ้านเราแม่บ้านเราก็จะหยิบไปทิ้งแล้วไม่ไม่ไม่มีใครให้คุณค่าหรือให้ความสนใจกับสิ่งเหล่านี้ แต่ว่าอาจารย์ไทยวิจิตรก็หยิบขึ้นมาทำได้อย่างน่าสนใจนะคะก็กลายเป็นผลงานหลังๆที่ที่เป็นที่จดจำของแกเหมือนกันนะคะแล้วก็กลายมาเป็นนำวัสดุเหลือใช้พวกนี้มาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์นะคะ เป็นของใช้ในบ้านอะไรต่างๆ เราก็สามารถขายได้ในราคาที่แม้แต่คนเก็บขยะก็ไม่กล้าคิดว่ามันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะคะ ค่ะต่อค่ะ นั่นก็เป็นรายละเอียดของงาน